สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามมาชิมซิ วันนี้เรามีเมนูขนมมาแบ่งปันสูตรและวิธีการทำให้ค่ะ เมนูนี้เรียกว่าขนมกรอบเค็ม สำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรโบราณ มีความแป้งร่วน ไม่เหนียว แถมรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ มาดูที่ส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ เนย น้ำตาล น้ำมัน เกลือ น้ำเปล่า และใบกุ้ยช่ายค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำที่ตัวแป้งกันก่อน เทแป้ง เนย น้ำตาล น้ำมัน น้ำเปล่า ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงทีละนิดได้นะคะ นวดไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากนวดแป้งได้ตามที่ต้องการแล้ว ให้เราพักแป้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นนำแป้งที่พักไว้มานวดอีกครั้ง และตัดแบ่งไว้เป็นเส้นๆ ต่อไปนะคะ เราจะนำแป้งที่เราตัดแบ่งไว้เป็นเส้น มาทำตัวขนมค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ กะเอาขนาดที่เราต้องการได้เลย ถ้าเราอยากได้ขนมชิ้นใหญ่ ก็ตัดเป็นชิ้นใหญ่ได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำเป็นแบบแป้งเกลียวกับแบบตัวหนอนคลองแคลงค่ะ นำแป้งที่เราตัดเป็นชิ้นมารีดให้บางนะคะ จะม้วนเป็นเกลียวหรือจะตัดแล้วพับตามในคลิปเลยก็ได้ค่ะ พอเราทำตัวแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาลงทอดในน้ำมัน ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนจัดให้ลดไฟลงค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ เอาตัวแป้งลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้เหลือง ฟู พอสุกก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น ระหว่างที่รอแป้งเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำตาลเพื่อที่จะมาเคลือบขนมกันค่ะ ในส่วนของการทำน้ำตาลเคลือบก็จะใช้น้ำเปล่า น้ำตาล เกลือ และใบกุ้ยช่ายค่ะ เติมน้ำในกระทะ พอน้ำเดือด ใส่น้ำตาล เกลือ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว น้ำตาลเริ่มงวดแล้ว เราปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟนำใบกุ้ยช่ายลงไป หลังจากนั้นนำน้ำตาลเคี่ยวไปราดเคลือบลงบนขนมกรอบเค็มที่ทอดไว้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกรอบเค็มสูตรโบราณ จะมีรสชาติหวาน เค็มๆ มันๆ อร่อย ทานเพลินมากค่ะ สูตรนี้นะคะ ไม่ใส่สารกันบูด เก็บในห้องอุณหภูมิปกติได้ สิบถึงสิบห้า วัน เก็บในตู้เย็นนานได้หนึ่งเดือนเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สามารถทำทานได้ สามารถทำจำหน่ายได้ค่ะ สำหรับวันนี้มาดามมาชิมซิขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ